วันนี้นะคะแฟงเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวทะเลที่เกาะหลีเป๊ะนั่นเอง เป็นไงพร้อมยังกับการไปดำน้ำ
พร้อมดำแล้ว ไม่ได้ดำน้ำนะผิวดำ
นะ ตัวดำ
ผิวดำค่ะ
แฟงเป็นไงบ้างขอดูมือหน่อย วันที่สองแล้ว โอ้โห สุดยอด สวัสดีค่ะทุกคนน้องแฟงเองค่ะ วันนี้นะคะแฟงเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวทะเลที่เกาะหลีเป๊ะนั่นเอง เป็นจังหวัดสตูลนะคะ แต่ว่าเราจะนั่งเครื่องมาที่หาดใหญ่ก่อนเสร็จแล้วก็นั่งรถต่อไปสองชั่วโมง
เสร็จแล้วก็นั่งเรือต่อไปอีกสองชั่วโมงนะคะครั้งนี้ก็คือนั่งครบทุกอย่างเลยทั้งเครื่องบินเรือรถ
ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าแฟงเคยมาก่อนแล้วเมื่อนานมากแล้วประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วสมัยมัธยมประมาณนั้นอะรู้สึกว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่สวยมาก แล้วก็ตาตึงใจ แล้วก็ดำน้ำมีแบบมีปลาเยอะดำน้ำแบบจุใจมากแล้ววิวสวยสุดๆ ก็เลยคิดว่าเออพอโตขึ้นมาก็เลยเอออยากจะกลับไปอีกรอบหนึ่งทีนี้แฟนก็เลยไปชวนแม่ ก็ไปชวนพี่สาวเราก็เลยได้มาด้วยกันนะคะทริปนี้ก็มีหลากหลายคนเลย ซึ่งตอนนี้นะคะก็รอปลาด้วยปลาก็เหมือนนั่งรถมาจากยะลาแล้วก็มาเจอกันที่หาดใหญ่สวัสดีค่ะ แล้วนี่เราก็มาถึงจุด viewpoint นะคะ ที่จังหวัดสตูล ตอนนี้เราอยู่ตรงท่าเรือปากบารานะคะ ตอนนี้แม่กับป๊าก็กำลังถ่ายรูปอยู่ ก็ให้ถ่ายรูปกันไปนะคะ ตอนนี้
เหมือนเขาจะแวะเกาะไข่ด้วยมั้งระหว่างที่เราเดินทางไปที่เกาะหลีเป๊ะมันจะต้องแวะเกาะไข่เกาะตะลุเตาก่อนไม่รู้ว่าจะได้แวะหรือเปล่าอืมก็ต้องดู
อืม เราตามนั้นนะคะ
อย่า
โอเค ถ่ายรูปกันแล้วไปต่อป้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแวะที่เกาะตะลุเตาก่อนเลยเป็นเกาะแรกนะคะขอให้แวะถ่ายรูปก่อนยี่สิบนาที สวยมาก นี่คือหน้าสุดเลย แม่เป็นไงเกาะแรก
สวยค่ะ
สวยค่ะ เคยมาแล้วเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว
ใช่
สวยเหมือนเดิม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปกินที่นู่นใครจะกินก็ไปกิน
และนี่เราก็มาอีกเกาะหนึ่งแล้วค่ะ นี่เลย เราอยู่เกาะไข่ตรึงนี่ค่ะเกาะไข่ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นงวงช้างที่เขาแบบว่าชอบถ่ายรูปกันทุกคนจะบอกว่าน้ำใสโคตร ให้ดู คือน้ำใสโคตร เดี๋ยวเขาจะจอดจุดนี้สิบห้านาทีนะคะ น้ำโคตรใสอ่ะ นี่เราลงมาจาก รถแล้วนะคะ บ้านของเราก็คืออยู่ตรงนู้น ก็จะเห็นวิวทะเลซึ่งอยู่ตรงนู้น
เนี่ยคือดีนะที่แบบว่ารีบจองอ่ะ
อืมจริง
เพราะว่าถ้าถ้าไม่รีบจองก็คือเต็มเพราะว่าแบบดูราคาตั๋วขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบที่พักก็เต็ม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 ทุกที่เต็ม
ตั๋วก็ขึ้น เมื่อกี้พี่เขาบอกเขาจองมาเลยเขาจองไม่ทันค่ะติดโควิด
อ๋อ
อ๋อ เป็นไงพร้อมยังกับการไปดำน้ำ
พร้อมดำแล้ว ไม่ได้ดำน้ำนะผิวดำ
นะ ตัวดำ
ตัวดำค่ะ
คือเนี่ยตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเนี่ยคือรู้สึกว่าผิวสีเปลี่ยนแล้วนะ
หน้าหมองไปเลยเออจริงแฟนก็รู้สึกว่าขาแฟงอะเปลี่ยนไปแล้วไม่อยากไปดูห้องแล้วอะแต่ห้องแฟงกับห้องพี่เฟิร์นก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันของพี่เฟิร์นจะเป็นด้านล่างวะ
สีเปลี่ยนเฉดหนึ่งแล้วนะ ใช่ ของพี่อยู่ข้างบนมันจะเป็นแบบวิลล่าหนึ่งวิลล่าใช่ปะก็คือแม่นอนข้างล่างพี่นอนข้างบนแล้วก็ของแฟงอ่ะมันจะเป็นห้องที่อยู่ข้างบนโรงอาหารพอดีน่าจะเป็นห้องเดียวที่สวยที่สุดในนี้แล้วมั้งของแฟงอ่ะใช่แต่ต้องไปดูว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ
อ๋อ อืม อ๋อ อยู่ข้างบนตรงนี้ และนี่คือบรรยากาศนะคะจากที่พักของเราที่พักของเราอยู่ตรงนู้นนะคะอันนี้คือด้านหน้าชายหาดของเรานะคะก็จะมีฝรั่ง และนี่เราก็วางมาตอนเย็นเลยนะคะ นั่นแหละ
แปรงนอนเออเดี๋ยวเราเจอกันตอนห้าโมงสี่โมงนะเออทำคอนเทนต์นู่นนี่นะหลับหลับ
เออ
หลับ
หลับค่ะ
นั่งหลับจ้า
ยาวเลยกะว่าจะหลับแค่ยี่สิบนาทีไปไกลเลย
ตื่นมาทีเอ้านี่ก็เข้าใจว่าแฟงอ่ะเออเดี๋ยวเสร็จแล้วคงเรียกมั้งเพราะนางบอกว่านางแต่งหน้าอยู่เราก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวงีบนิดนึงแล้วตื่นมาอีกทีหกโมงแสงหมดถ่ายไม่ได้
อืม ตื่นมาไม่มี ไม่มีแสงแล้ว
เออถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องถ่ายพรุ่งนี้นะคะแล้วเนี่ยคือคุณป้าเจ้าของร้านขายหวยให้ฝรั่งอยู่
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็จะไปไหนต่อไปดูโชว์ที่เขาแบบควงไฟปะใช่
อ๋ออาหาร มีถ้าเออเดี๋ยวดูโชว์ความไฟต่อวันแรกก็ไม่มีอะไรมากก็เดินทางค่อนข้างตั้งแต่เครื่องบินรถเรือเข้าที่พักก็มานี้แล้วก็นอนแล้วก็ไม่มีอะไรก็ตื่นกินข้าวเลย เช้าแล้ว
เทพารัช
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะแล้วก็มาเดินถนนคนเดินของที่เกาะหลีเป๊ะนะ Walking Street นี่ก็จะมีของแบบขายของเยอะ เยอะแยะมากมาย พอเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะมีโชว์ควงไฟตอนสองทุ่มแต่ว่าตอนเนี้ยประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าแล้วไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่า
ซื้อหมวกแม่มาเพราะว่าร้อนมากร้อนไหม
ร้อนไม่ร้อนดูจากหมวกก่อน
แต่ว่าเต็มยศมากเวอร์
ไม่กลัวไม่สวยนะกลัวดำ
ตัวดำนะเออตอนนี้คือกันแดดต้องเข้า และนี่เราก็มาถึงเกาะแรกนะคะเป็นเกาะนี้เรียกว่าเกาะหินงามหรือว่า Beautiful Island อันนี้ต้องใส่รองเท้านะคะเพราะว่าพื้นลื่นมากหินสวยมาก เอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
หินสวยจัด เอาอะไรกลับบ้านมันทำลายระบบนิเวศ เอาเอาจริงๆบ้างถอดรองเท้าลื่นน้อยกว่า เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหินที่เนี่ยใครหยิบไปอ่ะ ก็จะโดนต้องคำสาปต้องเอามาคืนค่ะ ก็คือห้ามหยิบหินอันนี้กลับบ้านไปนะคะ ไม่งั้นจะโดนต้องคำสาปแต่หินสวยจริงทุกคนดูดิ หินโคตรสวย แล้วคือเมื่อกี้แบบเป็นกล้องอัดไว้ด้วยนะพี่แฮกเอาเอาหินมาดม เอาหินมาดมโคตรตลกเลย พี่แฮกเป็นไรอ่ะ จำที่ครูสอนไว้ได้นะคะ ก็คือเขาจะให้เรา ภาพนี้เฉยๆค่ะเราดำน้ำ ก็ดำน้ำเสร็จนะคะ และหน้าผากก็คือเป็นรอยกรอบแบนบวกกับดำลงประมาณหนึ่งเฉดและนี่เราก็มากินข้าวบนเกาะ
เกาะอะไรวะ
<laughs>
เจ้าหน้าที่คะชื่อเกาะอะไรคะเกาะเนี้ย
เกาะลาวี
เกาะลาว
เกาะลาวี
ี รู้สึกฉันดำขึ้นดูดิ หน้าฉันเปียกเฉดจะทีเลย
ประเด็นคือที่แฟงอึ้งมากกว่านั้นคือแขนของพี่แฮกค่ะ
อุ้ย คือสุดมากอะแบบว่าเฮ้ยมัน
คือแบบว่าคนละสีอ่ะ
แฝงลูกน้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยดูดิสองสี่หนึ่งสอง
แฝง
อันนี้คือถักเปียนะทุกคนดูออกใช่ปะว่าถักเปีย
อืมสีน้ำตาล เมื่อกี้มีคนขอถ่ายรูปแล้วดูสภาพหน้านี่ตอนแรกแบบว่าไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะแบบ
เจ้าหน้าที่ก็บอกเขาว่าใช้แอปด้วยนะคะ
ขนาดนี้
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ใช้แอปด้วยนะ
<laughs> พี่คะใช้แอปให้หนูด้วย และนี่นะคะเราก็ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่นะคะ เรือที่เราดำน้ำบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่วันนี้ ขอบคุณนะคะ วันนี้พี่เขาถ่ายวิดีโอดำน้ำให้ด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะดำน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องไปคืนฟินค่ะ แล้วดูสภาพนี้คือสภาพหัว เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้สางผมเลยหลังจากที่ดำน้ำเสร็จแล้วแฟนก็มากินข้าวที่เดอะบ็อกนะคะ เป็นอาหารสเปนหลังจากที่วันแรกมากินอาหารไทยอันนี้เป็นวันที่สองมากินอาหาร สเปนแทน โอเค กินข้าวกันสั่งไว้ตั้งสี่อย่าง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ค่ะวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่เราจะไปดำน้ำและนี่นะคะเราก็จะมีการเปลี่ยนเรือเกิดขึ้น ซึ่งนี้ทุกคนก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดนะคะจากเมื่อวาน
แล้ว
เซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่
เซ็กซี่ไหม
ก็เซ็กซี่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
มีคนตัก มีคนตักแดดด้วย ผมเป็นคนไทย โอเคค่ะงั้นไปกัน ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมจะใส่ฟิน อันนี้คือสถานที่เราจะดำน้ำกันวันนี้
ดำมากเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องซัก ดูดิเออมากเลยอ่ะต้องซักก่อนเนี่ยแม่
เออ น่ากลัวมาก เรากำลังลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะฟรีไดรฟ์นะคะจากที่ครูสอนมา เย้ นี่เป็นวันสุดท้ายแล้ว นี่ฝรั่งเขาถ่ายรูปกันนะคะ หน้าที่ของผู้ชายคือต้องถ่ายรูปผู้หญิงไม่ว่ายังไงก็ตามนี่นี่นี่
อันนี้ไม่มีอะไรมากเขาไม่ได้ให้เรามาดำน้ำให้มาถ่ายรูป
เออถ่ายรูปเฉย
แต่คือบางทีมันก็คิดนะว่าเขาให้เราไปดำน้ำเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วสภาพมันต้องมาถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยไปดำน้ำไม่ใช่เหรอวะ
ๆเออไม่ค่ะจะไม่รู้ไม่เอาแม่
เอา อาจจะเป็นเพราะว่าเกาะมันไกลกว่ามั้ง ไปที่ไกลก่อนแล้วค่อยมาที่ใกล้ปะ
ใช่เขาก็ไปตามรู้เขา
อ๋อ ประมาณนั้นแหละ นี่ก็คือวิวค่ะแค่นี้เลย
วิว <laughs>
นี่เราก็ดำน้ำเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปจากเกาะเมื่อกี้ และก็แวะเกาะนี้ค่ะ เพื่อมากินข้าว คือเกาะอุทยานแห่งชาติตะลุเตา ซึ่งนี่นะคะ กินข้าวแบบนี้ มาปิกนิก กินข้าวแบบนี้เลย
เขากล่องอ่ะเขากล่องกินมาก่อนแล้วนั่งแบบนี้เลยนะ
ใช่ แพงเป็นไงบ้างขอดูมือหน่อย วันที่สองแล้ว โอ้โห สุดยอด แสบไหมอ่ะ
มันไม่แสบแต่เท้าอะแสบเมื่อวานเท้าไม่ได้ไม่ได้ทาครีมไง
หรอ อ๋อ จะบอกว่าอาหารไม่ค่อยพอนะทุกคน เอาอาจจะต้องซื้อของขนมมากินใหม่ ต้องซื้อขนมมากินเองดูดิชิลมาก นี่คือนั่งปิกนิกแบบนี้เลย และนี่คือที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะดำในวันนี้เป็นหินกองถอดบิกินี่ไหม
ฮะ
เอาถอด
ว่าจะถอดแต่ไม่แหละดูฟ้าฝนฮะ
เอาทำไมอ่ะได้เนี่ย
ได้รูปไปแล้วคือจบทุกอย่างจบถอดก็ถอดกูไม่ถอดกูไม่ถอด
อ๋อ ถอดค่ะ
ตะแดนหลังจากที่เราดำน้ำจุดสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ดูดูดู
เดี๋ยววันนี้จะไปกินพิซซ่า คืออยากกินพิซซ่ามาหลายวันแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้คือกินร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง เขาชื่อป้าเก๋ คนในเกาะเขาจะชอบเรียกป้ายูฮู เพราะเวลาพูดอะเขาจะชอบพูดว่ายูฮูยูฮูอะไรอย่างเงี้ย
โรตีน้ำปั่นอาหารตามสั่งนะคะเป็นไทยอาหารอร่อยนะคะคนไทยเจ็ดสิบโรตียี่สิบ
ชื่อมาดามยูฮู เป็นคุณป้าก็คือจะนั่งเรียกแขกแบบว่าเรียกยูฮูยูฮูอย่างเงี้ย
อืม อืม
อร่อย ใครมาหลีเป๊ะก็ไปกินได้นะ
แล้วทำไมพี่เฟิร์นเตรียมผ้าอะไรไปด้วย
ฮะก็เผื่อไงเป็นพ็อปที่ถ้าแบบธรรมดา
อืม เออคล้ายๆของแฟงเลยเนาะ
ใช่คล้ายๆกัน ก็จะอยากอย่างนี้ไง
อ๋ออุ๊ย
you know
อุ๊ยขึ้นไปเอาบ้าง
เอ้า
เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน เดี๋ยวมา และตอนนี้เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วเราก็นั่งแท็กซี่ผ่าน เอ่อ walking street ที่แท็กซี่นะคะ ใส่เสื้อวินด้วย ตอนนี้นะคะ ก็พระอาทิตย์ตกดินไปที่เรียบร้อยแล้ว
เออ สวยนะ ดูดิ
แต่ฉันจะแปะรูปพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ อันนี้คือที่เราใช้เวลาในการถ่ายรูปไปทั้งหมด และนั่นก็คือแม่ที่ถ่ายพระอาทิตย์ตกดิน แม่เหมือน stalker ดูดิเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ Walking Street เหมือนเดิม เห็นมีร้านพิซซ่า น่ากินมาก แล้วคือเอาผ้ามาก่อน บอกว่า เออเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปทำอย่างนี้ อย่างนี้
อ่า
แล้วนางก็บอกว่า เอาด้วย แฟงมีเหมือนกัน
ใช่แฟนก็เลย เอามาเหมือนกันค่ะ เนี่ยเวลาถ่ายรูปเราก็จะอย่างนี้ใช่ปะอย่างนี้ก็เป็นแบบ
อ่า
เก๋ๆแบบว่า อุ้ยแม่ตั้งใจผ้าคลุมผมกลัวร้อนไง
เออเออ
ไอ้ผ้าคลุมผมกลัวร้อน
มันบังอะไรได้บ้าง
กลัวร้อน
อุ้ยพระอาทิตย์ตกพอดีเลย
ใช่
ถ้าถ่ายตอนเนี้ยก็สวยนะ
ก็คงสวยใช่
แต่ว่าเราได้รูปแหละ
เราได้รูปแล้วนี่คือรูปของเราค่ะ ปึ้งปึ้งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินพิซซ่ากันค่ะ
เออ <laughs> อ่า โอเค
หิวและนี่เราก็อยู่ร้านพิซซ่าที่เรียบร้อยแล้ว เอาอะไรอ่ะ กินอะไร
ฮะ สั่งเลยเพราะว่าพี่จะกินทั้งสองสามชิ้นอันนี้แป้งมัสมั่น
และนี่คือพิซซ่าที่เราสั่งมา
อะไรฮาวายเอียนอะไรไม่รู้
อืมอร่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ไหมทั้งหมดหกค่ะ
เย้และนี่คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่ที่หลีเป๊ะ และเราอยู่กับรีสอร์ทนะคะ ที่ชื่อว่าอันดารีสอร์ทจะบอกว่าที่นี่ดีมากนะคะ เพราะว่าเขาจะให้ทางห้องพักเป็นแพ็กเกจรวมกับ เราไปดำน้ำเลยอย่างเช่น ของพี่เฟิร์นก็จะราคาอยู่ที่
เจ็ดพันห้าต่อคนนะคะสี่วันสามคืนทุกอย่างรวมแล้ว
ต่อคน ใช่
รวมดำน้ำสองวันรวมค่าเรือค่ารถรวมทุกอย่างแล้ว
เราก็จะไปเที่ยวต่อที่หาดใหญ่
อ่า ใช่ไปหาดใหญ่เพราะว่าเรายังเหลือเวลาประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงในการเที่ยวในตัวเมืองหาดใหญ่ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องกลับ
ใช่แล้วก็จะไปแวะหาดใหญ่
<laughs> อะไร อะไร
สงขลา
เออ
อ๋อเราจะไปแวะสงขลา
สงขลา สมิหลาเกาะยอถนนนางงาม
อ่าโอเค แล้วนี่ก็คือชุดพร้อมแล้วนะคะ เตรียมถ่ายรูปค่ะ
เออ ใช่
ไปไปกันบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้น เครื่องบินนะคะ เราก็มาแวะที่นี่กันก่อนเลยหาดสมิหลา จังหวัดสงขลาจ้า จะบอกว่าลมแรงมาก ลมแรงมากคน
เอาละหยุดนะครับ ถ้าเราเลี้ยวด้านนี้เราก็ดึงไปด้านนี้ส่วนด้านนี้เขานิดนึง
ขวา
ครับผมซ้ายก็เหมือนกันแล้วก็ดึงซ้ายส่วนขวา
ต้องดึงแรงนะคะ
ไม่ต้องเลยนะครับ ประมาณประมาณ รู้ครับรู้ ขาหนีบไว้นะครับขาหนีบไว้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพแล้ว และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทริปสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่รอเครื่องบินขึ้นเครื่องนานมาก เราก็เลยเออถือโอกาสถ่ายคลิปซะเลย แล้วเราก็อยู่กับพี่เฟิร์นคนเดิม จะบอกว่าพี่เฟิร์น
เนี่ย
แผลเต็มคอเลยน่ากลัวมากเลย
เนี่ยคือแบบแพ้แตนทะเล
ดูดิตัวคอตรงนี้คอเต็มเลยดิ
เนี่ยแพ้แตนทะเลของฝากจากหลีเป๊ะ <laughs> ขาก็มีนะแบบเต็มเลยอะแต่รอบนี้ก็คุ้มนะมาหลีเป๊ะสี่วันสามคืนแบบเที่ยวแบบจุกๆเลย ถ้าการมาเที่ยวทะเลแบบที่สวยๆนะมาดำน้ำมาเต็มอิ่มอะมันก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแต่ถ้าบางแสนนะยี่สิบชุดยี่สิบชุด
อืม ใช่ ตามนั้น ก็ทริปนี้ถือว่าการดำน้ำดักใช่ปะ freedive ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าอาจจะแบบไปที่ที่อื่นไปลงทริปเพื่อ freedive เลย เพราะว่ารู้สึกส่วนตัวคิดว่าชอบ ทริปนี้ก็ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งก็ไว้ครั้งหน้านะคะว่าแฟนจะไปที่ไหนทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย